ประธานฮ่างเตรียมตัวไว้ให้ดีๆนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพูดแล้วในงานจังหวัดนครพนมต้องเป็นงาน วี วี ไอ พี อย่างแน่นอนเพราะว่าจะมีอินฟลูเอนเซอร์จากทั่วสารทิศทางภาคอีสานไปร่วมงานด้วยงานนี้สนุกแน่ครับเตรียมจับตาคอนเทนต์ไว้ให้ดีๆ
โอ๊ย มาสอนอย่างคะ ฝากไปถึงงานนครพนมงานพ่อประธานฮ่างนะคะ ลาสิไปขายบัตรซอยตรงมีค่าใช้จ่ายในการขายบัตรของหลานเลยค่ะ
ฝากถึงพ่อเล่นะพ่อเล่ก็จะไป คิดว่า
พ่อเล่
พ่อหมูหยอง
พ่อเล่หนูจะบอกให้นะว่าหนังไทยก็ทะลุล้านแล้วพ่อสัญญาอะไรกับหนูไว้
<laughs>
ลาว่ายอกแล้ว
จ้า
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีนนท์ชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับต้องใช้คำว่าวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดนครพนมซึ่งเป็นถิ่นอินฟลูเอนเซอร์ก็คือประธานฮ่างนั่นแหละครับเป็นผู้ว่าจ้างเนาะในงานนี้ก็จะเรียกได้ว่าเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นงานจ้างเกี่ยวกับอะไรแต่รู้สึกว่าอินฟลูเอนเซอร์จะไปรวมตัวกันที่นั่นมากมายก่ายกองเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นแก๊งประธานฮ่างเนาะแล้วก็ตั้มอะไรประมาณเนี้ยตั้มหำโต่งเหรอแล้วก็มีพี่หมูหยองมีเฮียเล่อะไรประมาณนี้ก็แก๊งอินฟลูเอนเซอร์ทางภาคอีสานนั่นแหละครับที่จะไปรวมตัวกันที่งานนี้เพราะว่าเขาก็รวมตัวกันสร้างคอนเทนต์มอบความสุขสนุกสนานให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางภาคอีสานอยู่ต่อเนื่องแล้วก็มีกระแสกันอย่างต่อเนื่องซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เตรียมที่จะบุกถิ่นประธานฮ่างทุกคนแน่นอนครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการฝากถึงประธานฮ่างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแกบอกว่าแกจะไปขายบัตรช่วย ถ้าเกิดว่าขายบัตรงานนี้ต้องมีมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นการต้อนรับขับสู้ลูกสาวหลานสาวเพราะว่าน่าจะรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีกับพ่อโจยมนินทร์เนาะแล้วก็ได้มีการไปออกฉากหนังภาพยนตร์ของประธานฮ่างด้วยภูพานสะอื้นอะไรประมาณนี้มีแวบๆแหละก็ถือว่าเป็นการดึงกระแสช่วยกันตอนนั้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ดังใหม่ๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็หนังก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จหรอกแต่ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็เฮียเล่หมูหยองเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงของบอสโจยมนินทร์ด้วยก็ถือว่างานนี้ก็น่าจับตามองอีกหนึ่งงานนะจังหวัดนครพนมแล้วก็เป็นงานของอินฟลูเอนเซอร์ที่จะมาด้วยก็จะเห็นภาพบรรยากาศกันก่อนหน้านี้เนาะเวลาเขาจัดงานทีอย่างเช่นเฮียเล่นะจัดต่อยมวยที่ค่ายอ่ามังกรเนาะอะไรมังกรวะค่ายเต็นท์มังกรนั่นแหละก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์ไปรวมตัวกันที่นั่นถ่ายคอนเทนต์กันก็ถือว่าเป็นกระแสในโลกโซเชียลอยู่ไม่น้อยซึ่งแน่นอนครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะไปเยือนถิ่นของประธานฮ่างแล้วก็จะน่าจะได้มีการทำคอนเทนต์มาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ รู้จักมักคุ้นกันแล้วก็ได้มีการแบบสร้างความสุขความสนุกสนานให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นั่นแหละและนครพนมก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่รักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะก็เพราะว่าไปทำการแสดงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ต่างมาให้กำลังใจหน้างานกันอย่างคึกคักกันเลยทีเดียวก็ต้องร่วมจับตาร่วมกันรวมไปถึงเฮียหมูหยองด้วยเต็นท์มังกรเนาะได้มีการพูดถึงก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดว่าได้สองร้อยล้านหรือร้อยล้านหรืออะไรสักอย่างนี่แหละหนังคายอ้อจะให้รถอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่ได้ต้องการหรอกก็แค่พูดแซวเล่นอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าก็น่าจะมีของขวัญแล้วก็มาลัยน้ำใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วพวกพ่อเล่พ่อหมูหยองอะไรอย่างเงี้ยก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นพิเศษทุกคนเวลาเดินทางไปแถวแถวอุดรหรือว่าไปทำการแสดงที่มันไปเกี่ยวกับอาพวกอินฟลูเอนเซอร์พวกเนี้ยเขาจะมักจะมีมาลัยน้ำใจติดไม้ติดมือให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลาก็ต้องร่วมจับตากัน ประธานฮ่างคือใครหลายๆคนก็คงรู้จักแล้วว่าประธานฮ่างก็ทำคอนเทนต์ เกี่ยวกับนี่แหละความตลกสนุกสนานแล้วก็อิงกระแสบ้านกระแสเมืองกันไปต่างๆนานาเนาะมันก็จะ feel เหมือนกับ มีคำทิ้งท้ายว่าได้การอะไรประมาณนี้แหละประธานฮ่างก็จะเป็นค่ายเพลงด้วยนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็จะมีเพลงออกมาให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องเช่นกันก็จะมีนักร้องในค่ายในวงอีกหลายๆคนที่ อินฟลูเอนเซอร์ภาคอีสานนั่นแหละทุกคนก็ต้องยอมรับกลุ่มนี้นะหมายถึงว่าถ้ามองกันเป็นแบบธุรกิจแล้วก็มองกันเป็นแบบการสร้างคอนเทนต์การหาความสนุกสนานอะไรประมาณนี้พวกเขาก็ถือว่าเป็น กลุ่มก้อนหนึ่งที่มีความครีเอทีฟนะหมายถึงว่า มีคอนเทนต์ลูกเล่นในการที่จะสร้างเสียงหัวเราะให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วก็อีกหลายๆคนบนโลกโซเชียลเนี่ยได้รับชมรับฟังกันก็จะเป็นกลุ่มก้อนนี้แหละที่เขาก็ ยังคงแบบเขาเรียกอะไรอะ ยึด ยึดแบบถึงกันอะหมายถึงว่าเป็นเพื่อนกันเป็นกลุ่มก้อนกันก็จะมีซองดูฮีอีกคนนึงอะไรประมาณเนี้ยก็จะอยู่ในกลุ่มก้อนนี้ที่แบบมาสร้างคอนเทนต์มาสร้างเสียงหัวเราะมาสร้างความสนุกสนานให้กันและกัน จับตามองครับวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดนี้เล่นที่ไหนนะเดี๋ยวน้องลองเช็คคิวงานอีกทีหนึ่งก่อนนะครับหมายถึงว่าวันที่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะไปทำการแสดงที่จังหวัดนครพนมนั่นแหละทุกคนนี่สิบเจ็ดสาวน้อยเพชรบ้านแพงจัดโดยประธานฮ่างณโรงสนามโรงเรียนบ้านนาพระชัยตำบล หนองแวง บ้านแพงจังหวัดนครพนม ก็ถือว่าน่าจับตามองอย่างยิ่งงานนี้มีความสนุกสนานตั้งแต่เริ่มแรกกันอย่างแน่นอนเพราะว่าพวกอินฟูก็จะไปพวกแบบจับแก๊งจับเข่าคุยกันว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะไรประมาณนี้เชื่อว่าแบบนั้นเพราะว่าพวก กลุ่ม อินฟูพวกนี้ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปหรอกเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีกระแสอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีกระแส ก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับไปจะทางจังหวัดโซโซนเพชรบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นในส่วนของอ่า ลุงอะไรวะลุงอะไรวะโทนี่อ่าลุงโทนี่ ลุงโทนี่ก็จะไปแวะหาอยู่ตลอดอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นกลุ่มแก๊งเดียวกันนี่แหละเพราะว่าบอสโจยมนินก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อีกท่านหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีกระแสทางภาคอีสานและพวกเขาก็รู้สึกว่ารักใคร่กลมเกลียวกันเป็นอย่างดีในการที่จะสร้างคอนเทนต์ให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงณปัจจุบันก็ถือว่าแพรวๆนะในส่วนของการทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้แต่ก่อนก็คงเงียบแล้วก็ไม่มีมุกอะไรที่จะมาหยอกล้อหรือว่าทันกับพวกกลุ่มแก๊งนี้อะไรอย่างเงี้ยและหลังๆมาน้องเริ่มมีความสดใสแล้วก็มีทิศทางที่จะทำคอนเทนต์สนุกสนานให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันมากขึ้นก็ต้องร่วมจับตากันแล้วว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามโรงเรียนบ้านนาพระชัยนะบ้านนาพระชัย ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนี่ทุกคนขึ้นโลโก้ประธานฮ่างเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีพระเอกออฟอะไรเงี้ยน้องหญิงน้องวันใหม่น้อง อาอุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจยมนินอะไรประมาณเนี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับงานที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เฝ้าจับตามองกันได้เลยครับจะได้รับความสนุกสนานกันอย่างแน่นอนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยอยากจะมาช่วยกันประชาสัมพันธ์นั่นแหละเอาจริงๆแล้วอุ๋งอิ๋งแพงไปเล่นงานไหนก็อายะงานนั้นแต่เราก็จะร่วมจับตาเป็นงานๆไปว่างานนี้จะมีคอนเทนต์อะไรงานนี้จะมีความสนุกสนานให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังในรูปแบบไหนแค่นั้นเองแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำหรือว่าแวดวงการที่มันเกี่ยวข้องในส่วนของประเด็นอุ๋งอิ๋งประเด็นหมอลำประเด็นที่อยากจะนำมาชี้แจงก็จะนำมาเล่ากันในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับนั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ